พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ องค์ละหนึ่งเดือน อ่าก็สามเดือนได้ไหมล่ะ ต่อไปก็อาจจะเป็นสามปีเออ ค่อยๆขยายไปเพราะว่าท่านทำงาน ทางโลกเนี่ย แก้ทุกข์คนอื่น แต่ทำงานทางธรรมเนี่ยแก้ทุกข์ของตัวเอง อืม หลวงตาแก้ทุกข์ตัวเองได้แล้วแก้ทุกข์คนอื่นจบแล้ว แปลว่าได้ทั้งโลกของธรรมอืม ตอนนี้น้องก็เจริญรอยตาม บ้างอ่าเอาอย่างบ้าง ก็ตามมาติดๆนะหลวงตา ตามมาติดๆนะอ่า
โอ้ห่าง ห่างเยอะไหม
แต่ว่าผม
ห่างแค่สิบสี่เก้าเองนะ
ห่างเยอะ
แต่มันมีภาระที่จะต้องทำเพื่อประโยชน์
อ่า
ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมเนี่ยประโยชน์ท่านมันยังไม่พร้อม
ประโยชน์ อ่า
ผมจะต้องอยู่ ที่ครูบาอาจารย์มาขอให้ยืดอายุว่าประโยชน์ท่านประโยชน์ผู้
อ่ายืดออก อ่าโยมขอไว้นะร้อยยี่สิบนะ
ต้องไว้ ไม่รู้จะไปแค่ไหนก็ไม่รู้
เอา ขันหมากเอาขันหมากมา ไอ้โลงอยู่ข้างหลังออกก่อนนะโลงอ่ะ
ลงลงที่ที่ไว้ที่โน่นมันมีเหตุผล
เอาไปปู
เอาไว้
เอาไว้ปู
ตอนนั้นป่วยมาก
พญามัจจุราชเอาไว้ปู
เอาไป เอาเป็นเป็นคำสอนด้วยเราเป็น
อ่ามา
คติธรรมแล้วแล้วนะถ้าเอาจริงไอ้นั่นมา
เอาฉันไปนะจะพร้อมนะนี่เอาไว้ปูมัจจุราช
เมื่อก่อนป่วยแล้วนอนนอนลงให้เขาทำลง
อ๋อ
แล้วภาว
นอนแล้วหาย
ภาวนาในนั้นแหละแก้แก้ความตาย
ได้
เนี่ยลงเนี่ยแก้ความตาย
เออ
แก้โรคภัยไข้เจ็บ ได้เอาไปไว้เนี่ย ญาติโยมคนไหนนะก็ไปภาวนา
อ๋อแก้นะ
หาหมอหรอกว่างั้น เอา ธรรมโอสถ
คุณดีนะคุณดีด้วยอย่าให้เนนไปแอบไปลองจุดนะ อ่า
เมื่อวานก็บอกเนรไว้บอกให้ไปลองนอน
เห็นถือไฟแจ๊กแป๊ะแป๊ะแป๊ะอยู่เนน เอาล่ะนะโยมนะคุยกันพอหอมปากหอมคอ